ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกวันหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้จะมารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ ค่ะ เรามารับชมมีดกันเลยนะคะ ค่ะ ด้ามงาฝักไม้ค่ะ สวยงามค่ะ งาฉ่ำนะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นไม้พยุงค่ะ ด้ามเดิมฝักเดิมนะคะ ค่ะ มาชมใบมีดกันค่ะ ลายเสมาใบโพนะคะ เต็มใบค่ะ ค่ะ ด้ามและกันแน่นค่ะ เหล็กเก่าโบราณโบราณเลยค่ะ ค่ะ ใครสนใจติดต่อ 0631394897 นะคะ ศิวนันท์มีดหมอขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ